ใส่ปุ๋ยสูตรไหนให้เหมาะกับพืช ปลูกข้าวโพด ปลูกกาแฟ ปลูกยางพาราโกโก้ อื่นๆอีกมากมาย ใช้ปุ๋ยสูตรไหนดี เป็นคำถามที่กว้างเกินไปครับ เพราะพืชแต่ละช่วงต้องการธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกัน สูตรปุ๋ยก็ย่อมต่างกันไปครับ ขอเวลาไม่กี่นาทีทำความเข้าใจสูตรปุ๋ย แล้วนำไปใช้ได้ตลอดครับ เกษตรแนวใหม่จะเล่าให้ฟังครับ สูตรปุ๋ยหลักๆจะมี สาม ตัวคือ เอ็น พี เค N หมายถึงไนโตรเจนช่วยบำรุงลำต้นและใบ P หมายถึงฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงดอกและช่วยกระตุ้นการลงหัว K หมายถึงโพแทสเซียม ช่วยสร้างแป้งและน้ำตาล ช่วยบำรุงผลผลิตให้สมบูรณ์ และความสำคัญของโพแทสเซียมอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วยควบคุมการปิดเปิดของปากใบพืชให้เหมาะ สมกับสภาพอากาศ เข้าใจความหมายของสูตรปุ๋ยทั้ง สาม ตัวแล้วพอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะเน้นเป็นสูตรไหนดีให้เหมาะกับพืชของเรา มาดูตัวอย่างสูตรปุ๋ย ที่เราจะนำไปปรับใช้กันครับ หนึ่ง ช่วงพืชปลูกใหม่ ต้องการบำรุงต้นและใบ นั่นหมายความว่าต้องการไนโตรเจนสูงสูตรปุ๋ยที่นำมาปรับใช้เช่น สองห้าเจ็ดเจ็ด หรือ หนึ่งหกแปดแปด หรือ สองห้าห้าห้า หรือถ้าเป็นกลุ่มพืชอายุสั้น ประเภทผักอาจจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้ครับ สอง ช่วงพืชกำลังโต ต้องการบำรุงทุกส่วน สามารถใช้เป็นสูตรเสมอ เช่น หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า หรือ หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก สาม ช่วงเริ่มให้ผลผลิต ช่วงนี้พี่ต้องการสร้างแป้งและน้ำตาล เพื่อสะสมสำหรับการออกดอกออกผล ตระกูลไม้ผลหรือไม้ยืนต้น เช่นยางพาราไม้ผล นิยมใช้เป็นสูตรตัวหน้าและตัวท้ายสูง เช่น หนึ่งห้าห้าสองห้า ส่วนพืชที่เป็นตระกูลลงหัว เช่นมันสำปะหลังหอมกระเทียม มันเทศมันหวานแครส อาจจะปรับใช้เป็นตัวกลางและท้ายสูงด้วยก็ได้ครับ เช่น หกสามสองสามห้า หรือ หนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่ง สี่ ช่วงติดผลผลิตแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบำรุง ผลให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรง จะนิยมใช้เป็นปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูง เช่น ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าโพแทสเซียมซัลเฟต เป็นปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงผสมกับกำมะถัน จะช่วยในเรื่องของการสร้างสีกลิ่นและรสชาติที่ดีให้กับผลไม้ สวนไม้ดอกจะทำให้สีสวยสดใสเสมอกัน สามารถใช้สลับกับสูตรที่มีตัวท้ายสูง เช่น หนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่ง ได้เลยครับ ข้อมูลเพิ่มเติม สำหรับการใช้ปุ๋ยเคมีที่ควรรู้ ปุ๋ยเคมีจะออกฤทธิ์ได้โดยประมาณ สาม สัปดาห์ ดังนั้นไม่ควรใส่บ่อยและมากเกินไปจะมีผลเสียกับพืชครับ ควรใส่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง ในปริมาณที่เหมาะสม สำหรับการใช้ปุ๋ยเคมี แนะนำใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอก เพื่อป้องกันการเกิดดินเสียหรือทำให้ดินแข็งมากเกินไป ระยะยาว การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมจะทำให้ดินมีความร่วมซึมดีขึ้นครับ ส่วนสำหรับสวนไม้ผล อย่างเช่นทุเรียน หากมีความกังวลว่าการใช้ปุ๋ยที่มี ฟอสฟอรัส หรือปุ๋ยตัวกลางเป็นระยะเวลานานๆจะเกิดการตกค้าง สามารถใช้จุลินทรีย์ ฉีดพ่นบริเวณดินทุกเดือน โดยเฉพาะไมคอไรซา ซึ่งจะช่วยสลายฟอสเฟตในดินได้เป็นอย่างดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ